ตอนนี้นะคะ TikTok เนี่ยมีประเด็นเรื่องของว่าผู้หญิงทำไมจะต้องหน้าตาเหมือนกันหมด ทำไมทุกคนจะต้องสวยตาม Beauty Standard ที่แบบหลายๆคนเป็น ทำไมจะต้องแบบฉีดหน้าทำหน้าให้เหมือนกัน ก็มีหลากหลายความคิดนะคะ บางคนก็บอกว่ามัน มันก็เป็นสิ่งที่ก็สามารถทำได้เพื่อเสริมความมั่นใจนู่นนี่นั่น บางคนก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เราจะต้องแบบสวยเหมือนกัน เป็นแพทเทิร์นเดียวกัน เอาหน้าไปให้หมอฉีดหมอทำเหมือนเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ถ้าถามส่วนตัวนะ ถ้าถามส่วนตัวในฐานะของคนที่ก็เข้าคลินิกทำหัตถการ แล้วก็เริ่มดูแลตัวเอง ก็เริ่มดูแลมาเรื่อยๆแหละ ตามกำลัง แต่ก็เริ่มดูแลมากขึ้นตามอายุและกำลัง ตามเงินที่มี ก็เราก็จะบอกว่า เราว่าการดูแลตัวเองหรือว่าการแบบ การมี reference มีใครสักคนหนึ่ง เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงบันดาลใจ เป็น reference หน้า reference คิ้ว reference ผิว reference โครง สำหรับเราเราก็ว่าไม่ผิด ถ้าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำแล้วมันทำให้เราแบบดีขึ้น เราโอเคขึ้น เรามั่นใจมากขึ้น ก็ ก็เราว่าทำได้ ไม่ได้มีผิดแปลกอะไร แต่สุดท้ายแล้วอะ อย่างที่บอก เราคงเป็น เราคงจะมีใบหน้าที่เหมือนกันไม่ได้ตลอดหรอก หรือเราคงจะมีหน้าแบบที่เราเอาไปให้หมอไม่ได้ ไม่ได้เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เราควรจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เท่าที่มันควรจะเป็นได้ แต่เราก็เชื่อว่าการที่แบบจะหน้าเหมือน จะหน้าเหมือนคนนี้ก็ไม่ผิด หมายถึงว่าถ้าอยากจะได้จมูกแบบนี้ อยากจะได้ อยากจะได้โครงหน้าแบบนี้ อยากจะได้ตาแบบคนนี้ก็ไม่ผิด แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ต้องมาแมทกับหน้าเราอยู่ดีถูกปะว่า ว่าหมอว่าหน้าเรามันไปได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องของที่เขาแบบ ที่เขาพูดว่าแบบว่ามันเศร้าแล้วแบบเหมือนแบบเดินไปมันเจอแต่คนแบบเขาอะไรนะฟีลแบบประมาณแบบว่าเจอคนหน้าเหมือนกัน คือมันก็สองมุมนะ มุมนึงมันก็แสดงว่าคนเราเนี่ย เขาก็คือคนเราก็เริ่มที่จะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น เริ่มแบบใส่ใจ คือความสวยความงามเนี่ย มันเป็นเรื่องมี มันต้องใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งเงิน เนาะ เออ แล้วเราปัด มัน มันต้องใช้ทั้งสองอย่างเนี่ยควบคู่กัน แล้วเราปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะว่า beauty standard มันยังเป็นสิ่งที่ประเทศเราอะยังให้การยอมรับ หน้าที่การงาน การไปสมัครงาน การได้โอกาสอะไรต่างๆ การมีโอกาส คือพอเราต้องยอมรับคำนี้เลยนะ อันนี้มันยังอยู่ มันยังอยู่จริง และมันยังอยู่ต่อไปอีกสักพักเลย คือถ้าเราหน้าตาดี โลกก็จะใจดีกับเราขึ้นอีกนิดนึง แต่ถ้าเราแบบไม่ดี ไม่ได้ตรงตาม beauty standard โอเค เขาอาจจะไม่ได้มาทำร้ายเราแบบเหมือนในต่างประเทศที่แบบ เออ แบบทุบตีบูลลี่ขั้นสุดแบบไล่แห่อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า สุดท้ายแล้วเราก็ชอบคนสวยคนหล่อ คนดูดี คนดู smart คนสะอาด คนน่ารัก มันเป็น มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเลยทำให้คนน่ะ ก็ต้องดิ้นรนพาตัวเองไปอยู่ในจุดจุดหนึ่ง ที่มันแบบโอเค มันพอจะมีคนยอมรับ แล้วมันก็เสริมความมั่นใจให้กับเรา เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็สำหรับเราไม่ผิด การที่จะสวยตาม beauty standard ไม่ผิด แต่ก็อย่างที่บอกอะอยู่บนพื้นฐานความพอดี เนาะ อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย อยู่บนพื้นฐานของเงินทองที่หามาได้ ถ้าทำแล้วสบายใจ ต่อให้เอา reference หน้าไปให้หมอ ต่อให้หน้าออกมาเหมือนกันสิบคนก็ไม่ผิดสำหรับเรา ไม่ผิด ถ้าว่าเธอคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อะคะ แบบลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วว่าทั้งสองแง่มุมที่ออกมาไม่มีคำว่าผิดถูกหรอก บางคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบเลยที่หน้าเหมือนกันทั้งหมดเหมือนพลาสติกมันเหมือนมันเหมือนกันทั้งหมด บางคนอาจจะบอกว่าเออมันก็มันก็ก็สวย มันสวยเหมือนกันมันก็โอเคแสดงว่าคนดูแลตัวเองมากขึ้น พวกเธอคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อ่ะก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะ แต่เราเชื่อว่าดูแลตัวเองเถอะ เวลามันดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆ คือถ้าทุนเดิมดีอยู่แล้วก็โอเคเลย แต่ถ้าทุนเดิมไม่ได้ดีมากก็ค่อยๆดูแลไปตามกำลังที่เรามี พอแก่ตัวไปอ่ะ เวลามันจะแบบ ทำต่างๆ มันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะดีเหมือนน้องๆหนูๆ เพราะฉะนั้น ก็ฝากไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองไม่ผิด ถ้าเรามั่นใจ ถ้ามันทำแล้วชีวิตเราดีขึ้น โอเค จัดไปเลย